ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพราะนอกจากการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักสะสมสำรองไว้เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติและราษฎรทั่วไปแล้วศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริยังได้มีโครงการปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชเพื่อให้มีพืชสายพันธุ์ดีทนทานต่อโรคและแมลงได้ผลผลิตมีคุณภาพก่อให้เกิดรายได้สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรผู้เพาะปลูกอย่างแท้จริง หน่วยงานภาครัฐที่ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงพัฒนาพันธุ์ร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริอย่างต่อเนื่องคือมหาวิทยาลัยแม่โจ้หนึ่งในสถาบันการศึกษาที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการการเกษตร และเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งเมื่อในรอบปีที่ผ่านมาศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริและมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประสบผลสำเร็จในการปรับปรุงพัฒนาพันธุ์พืชสายพันธุ์ใหม่สามสายพันธุ์และได้ผ่านการทดสอบตามหลักวิชาการเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีความคงที่ทางพันธุกรรมเกษตรกรสามารถเก็บเมล็ดทำพันธุ์ต่อได้เกิดความยั่งยืน พริกขี้หนูที่ดร.สุเมธตันติเวชกุลนำมาจากสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ผ่านการคัดเลือกและทดลองปลูกจนเป็นผลสำเร็จโดยในการคัดเลือกนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงคัดเลือกด้วยพระองค์เองได้สายพันธุ์ เจ พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า จากนั้นนักวิจัยได้ทดสอบต่ออีกสี่รอบเพื่อให้มีลักษณะคงที่ลักษณะที่ได้คือเป็นพริกขี้หนูพุ่มเตี้ยผลชี้ตั้งขึ้นผลดกติดกันเป็นช่อเหมาะสำหรับปลูกใส่กระถางได้พระราชทานชื่อพริกขี้หนูพันธุ์นี้ว่าพริกขี้หนูปู่เมธเบอร์หนึ่ง และหากนับถอยหลังไปก่อนหน้านั้นสี่ปีพืชไม้เลื้อยเช่นถั่วฝักยาวก็ได้เริ่มเข้าสู่กระบวนการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ จากถั่วฝักยาวสีเขียวที่เราคุ้นเคยสู่ถั่วฝักยาวลายเสือสีเขียวสลับม่วงเป็นการผสมข้ามระหว่างสายพันธุ์แม่ วาย ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ที่มีลักษณะฝักสีเขียวให้ผลผลิตจำนวนฝักสูงออกดอกเร็วผสมกับพันธุ์พ่อ วาย ศูนย์ สอง สาม ที่เป็นถั่วฝักยาวพันธุ์พื้นเมืองจากชนเผ่าอาขาในจังหวัดเชียงรายมีเอกลักษณ์คือฝักสั้นเนื้อแน่นและมีสีเขียวอ่อนลายสีแดง การปรับปรุงพันธุ์นี้ต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาพันธุ์นานกว่าหกปีจึงประสบผลสำเร็จได้เป็นถั่วฝักยาวลายเสือสีเขียวสลับม่วงเป็นพันธุ์ใหม่สำหรับเกษตรกรและราษฎรชาวไทย และได้พระราชทานชื่อว่าถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่ง นับจากวันแรกเริ่มในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาวันนี้ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่งเมล็ดพันธุ์จากการทำงานด้วยความทุ่มเทได้ถูกส่งต่อไปยังพื้นที่เกษตรกรรมเพื่อให้เกษตรกรได้ทดลองปลูกแล้ว
หน้าบ้านเรามีมีที่อยู่แล้วก็มาชวนกันก็ ไม่รู้ก็ติดต่อไปเอา เอาเมล็ดพันธุ์ถั่วเนาะเอามาปลูก
มันออกสีอะไรน่ะ สีม่วงสีอะไร ลายลาย
เป็นเมล็ดพันธุ์ที่คิดค้นขึ้นมาใหม่หรืออะไรเนี่ยค่ะก็แต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มปลูกกันเป็นงวดที่สองแล้วค่ะ
คนที่ผ่านไปผ่านมาน่ะเขาอยากได้เพราะว่า มันยาวดีอ่ะฝักมันยาว
และที่สุดแห่งความภาคภูมิใจคือความสำเร็จในการผสมถั่วฝักยาวข้ามสายพันธุ์ที่ใช้สายพันธุ์แม่ วาย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ลักษณะเป็นถั่วฝักยาวพันธุ์เนื้อฝักสีเขียวให้ผลผลิตสูงผสมกับสายพันธุ์พ่อ วาย ศูนย์ ศูนย์ เก้า ซึ่งเป็นถั่วฝักยาวที่มีฝักสีแดงยาวและมีผลผลิตต่ำได้ผ่านช่วงระยะเวลาในการพัฒนาสายพันธุ์นานกว่า หก ปีจนกลายเป็นถั่วฝักยาวสีม่วงที่เต็มไปด้วยลักษณะเฉพาะและมีเอกลักษณ์ของสีอันโดดเด่นสะดุดตา
ประกอบนี่หู้จื้อกันห้องก็ว่าบะถั่วแดงบะถั่วม่วง
ทีแรกลุงเขาไม่ให้ทำหรอกนะบอกเออไม่ต้องทำเหนื่อยไม่มีใครช่วยดู
มันทีแรกก็ไม่อยากจะปลูกนะแล้วก็พอดีปลูกไปเห็นมันสวย <laughs> แล้วมันก็ สบายดี
พอพอทำได้ผลมาลุงเขาลดน้ำใส่ปุ๋ยเองเลยป้าไม่ต้องทำเลย
ที่นี่มีอยู่ สี่สิบต้น อร่อยแล้วก็มันก็ดกดีอะเจ้า
กินสดจะกรอบหวานอร่อยบ่มีมันมีโรคนักเอียเจ้ามันต้านทานโรคได้เอีย
สีม่วงนี่นะกินกันสุดยอดเลย
กว่า หก ปีของความพยายามอย่างทุ่มเทในการปรับปรุงพันธุ์ของถั่วฝักยาวสายพันธุ์ใหม่ที่นอกจากจะมีสีม่วงแล้วยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารมีลักษณะและรสชาติที่โดดเด่น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อถั่วฝักยาวสีม่วงนี้ว่าถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
รู้สึกว่าจะ ดีใจมากเลยเนี่ยที่ได้ ปลูกเมล็ดพันธุ์ของพระราชทานเนี่ย ตั้งใจให้ตั้งใจที่ว่า ต้องถวายให้ได้ให้มันสวยๆเลยมันให้ฝักมันยาวๆเลยเม็ด มันโตๆใหญ่ๆนั่นแหละ
แค่รดน้ำอย่างดูแลมันเฮาก็ดีใจภูมิใจขนาดแล้ว หมู่บ้านอื่นยังมีโอกาสได้เต่าหาบ้านเฮา
เราดีใจที่ท่านเอามาให้เป็นเมล็ดพันธุ์สืบเนื่องต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มูลนิธิชัยพัฒนาได้ยื่นขอขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชทั้งสามชนิดและกรมวิชาการเกษตรได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายประกาศนียบัตรรับรองถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่งและพริกขี้หนูปู่เมธเบอร์หนึ่งขึ้นทะเบียนพันธุ์ตามพระราชบัญญัติ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันเป็นปีมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษา น้ำพระทัยที่ไม่สิ้นสุดของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเริ่มจากการที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริผลิตเมล็ดพันธุ์พืชสะสมสำรองไว้และต่อยอดถึงการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ให้เกษตรกรได้มีพันธุ์พืชที่ดีมีมูลค่าและมีคุณภาพเป็นการเริ่มต้นการเพาะปลูกโดยเชื้อพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่งและเมื่อปลูกเพาะเมล็ดพันธุ์เหล่านี้แล้วเกษตรกรจะได้ผลผลิตที่คงคุณภาพและคงลักษณะเด่นได้ครบถ้วนแม้จะปลูกต่อจนเป็นรุ่นลูกและรุ่นหลานสืบไปก็ตาม จากสายพระเนตรอันยาวไกลนี้ทำให้ทรงมีเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพสะสมสำรองเผื่อไว้ในยามที่ประเทศชาติอยู่ในภาวะคับขันหรือประสบภัยธรรมชาติในการฟื้นฟูราษฎรผู้ประสบภัยจะทรงมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีพระราชทานเพื่อให้ปลูกบริโภคกันในครัวเรือนได้ นับเป็นพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่พระสกนิกรของพระองค์ให้มีความมั่นคงทางด้านอาหารอย่างยั่งยืน